กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง Tomza Panning Show มารายงานตัวครับผมมาพ่อแม่พี่น้องวันนี้จะเป็นน้ำพริกหนุ่มสีสันจะออกแบบ <laughs> จืดๆพ่อแม่พี่น้องสีสันจะออกแบบจืดๆแต่จะมีความเผ็ดน้อยๆพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกหนุ่มเมียงๆบ้านเฮาเนี่ยเชฟเป็นเชฟแก้วผมเช่นเคยเนาะพ่อแม่พี่น้องแม่ครัวเก่าของ ของของนายทหารยศใหญ่พ่อแม่พี่น้อง หืม น้ำพริกหนุ่มพ่อแม่พี่น้องโอ้โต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 หากะเพรากระป่าล้ำๆมานั่งกินด้วยกันครับ หืม ความสดใหม่มาเต็มๆพ่อแม่พี่น้อง น้ำพริกหนุ่มเนี่ยใหม่ๆนี่ล้ำล้ำ เผ็ดน้อยๆ ปีกไก่กลางประมาณนี้ ปีกไก่กลางผัดซอส มันจืดไก่อย่างเราต้องจำมาได้ ไก่นี่อ๋อ หรือว่าไก่ยังประมาณ <laughs> ทอมจำมาแล้ว ไก่นี่อ๋อ นุ่มเต็มรสชาติ อูผิดอู้ถูกก็กราบขออภัยเน้อพ่อแม่พี่น้อง เสียงอื้อๆ เสียงรถโม่ปูนเน้อพ่อแม่พี่น้อง วันนี้ก็จะมืดๆหน่อยพ่อแม่พี่น้อง ฝนตก บรรยากาศครึ้ม พริกกระปลูกเอง ออกมาเนี่ยเมนูอย่างก็สบายใจพ่อแม่พี่น้อง ลำอ่ะ มาสั่งสดๆ <laughs> รถโม้ปูนลงตั้งนะบ่ได้พ่อแม่พี่น้อง ก็เลยจอดอยู่ทั้งบนแล้วก็เทใส่รถ รถดำกันน้อยๆไปเอา อืม นึกขึ้นได้แล้วถ้าจำบ่ผิดเป็นไก่ไก่นิวออร์ลีนเนาะไก่นิวออร์ลีน ก็จำบ่ผิดนะประมาณนี้ ไก่นิวออร์ลีนนะ ใยใบตองเนอะพ่อแม่พี่น้องที่เป็นเส้นๆนี่นะ ก็ว่าอยู่ว่าด้านข้างเป็นอย่างฮ้อนๆ <laughs> เต่าไฟยังไม่ดับเดียว ได้ความหอมได้ความสดใหม่ประมาณนี้ แต่สีนี่จืดขนาดเนาะประมาณว่าสีขาวไป ถ้าจะฮือหม้อนี่เอาพริกจินดาใส่สักหน่อยประมาณนี้น้อง สักเจ็ดแปดกันนะ พริกจินดาสุก เพิ่มสีสันแล้วก็ มีความจี๊ดจ๊าดขึ้น เจ้าของร้าน ข้าวหมกไก่ผมหมายพี่น้องจากวัดแปร ข้างแม่โคแปร ร้านข้าวหมกไก่ เจ้าของร้านชวนต้องไปกินไปกินข้าวหมกไก่ร้านเปิ้นผมหมายพี่น้อง เดี๋ยวถ้ามีโอกาสไปแปร จะแวะไปลองจิ้มฮอเนอร์เนาะ เปิดอุตสาห์จวน เพิ่นบอกว่า ร้านใหญ่ๆ ร้านทรงไทยผมไม่ไปลอง ข้าวหมกไก่ อยู่ข้างแมคโครแปร ถ้ามีโอกาสต้องไปแน่นอน โอ้ยข้าวหมกไก่ไม่ได้กินมาเหมือนแล้วข้าวหมกไก่ ป๋า ต่อต่อที่จำได้สี่ห้าปีแล้วก้านี่ผมไม่น้องไม่ได้กินเนาะ โอเคแล้วครับบอกใหม่ไปน้องเนาะ ล้ำแบบฉบับแบบน้ำพริกหนุ่มป่อแม่น้องมีความเผ็ดน้อยๆ น้ำพริกหนุ่มมันมีความเผ็ดเนอะแต่ถ้าจะจางๆไปเลยเนี่ยบ่มีรสชาติบ่มีกลิ่นพริกกลิ่นหยังเนี่ยมันแสดงว่าถ้าจะยะมาเหมือนป่อแม่พี่น้อง แต่ของต้อมเนี่ย เจ๊แก้วเปิ้นย่าสดใหม่ป่อแม่พี่น้องย่าแล้วก็มากินเลยมันย่าฮือมีความกลิ่นของน้ำพริกหนุ่มน้ำพริกอ่อนเนี่ยพริกอ่อนเนี่ยป่อแม่พี่น้องแล้วมีความเผ็ดน้อยๆมีความหอมพริกป่อแม่พี่น้อง มันจะมีเสน่ห์ของของของน้ำพริกหนุ่มป่อแม่พี่น้องรสชาติกินเกินมาเต็ม มันอาจจะบ่เผ็ดนักแต่ก็ล้ำล้ำป่อแม่พี่น้อง รสชาติน้ำพริกหนุ่มจะเป็นเจ้าอี้เน้อเนาะป่อแม่พี่น้องมีกลิ่นพริก มีความเผ็ดน้อยๆแล้วก็หอมป่อแม่พี่น้อง บางสูตรก็จะใส่ปลาห้าปลาหยังใส่ปลาห้า นักน้อยก็แล้วแต่สูตรไผสูตรมันเนาะป่อแม่น้อง มันล้ำหอมหม้อป่อแม่พี่น้องแต่ถ้าจะจืดไปเลยมีแต่พริกแล้วก็จืดบ่มีรสชาติบ่มีหยังเลยอันนั้นมันบ่ใจรสชาติของน้ำพริกหนุ่มเน้อเนาะป่อแม่พี่น้องอาจจะยะเหมือนน้อยเนาะป่อแม่พี่น้องแต่ถ้าสดใหม่เนี่ยรสชาติมาเต็มๆป่อแม่พี่น้องเนาะ ก็ก็ก็ล้ำหม้อขนาดเนาะ แกมผักแกมหยังก็ก็โอ้โหเข้ากันล่องๆเนาะโดยเฉพาะแคบหมูเนาะพ่อแม่พี่น้องเข้ากันขนาด ก็ โอเคผมเนาะพ่อแม่พี่น้อง คลิปนี้Tomzaก็ต้อง ลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนหลังฝนตกมืดๆหน่อยเน้อเนาะวันนี้มืดๆหน่อย ก็ต้องขอตัวลำลาไปก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะปะกันคลิปหน้าเนาะก็บรรยากาศ ครึ้มฟ้าครึ้มฝนฝนตกไปเนาะพ่อแม่พี่น้องมาลุ้นกันคลิปต่อไปจะเป็นเมนูอะไรยังนะครับสำหรับคลิปนี้Tomza Panning Show ก็ต้องขอตัวลำลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับกราบสวัสดีครับผม